เจ้าเข้ามาในห้องของข้ายามดึกเพื่อทดสอบว่าข้ามีแรงจูงใจซ่อนเร้นกับเสี่ยวแหวนเกออย่างนั้นหรือ ถูกต้องดอกไม้สวรรค์เป็นวัตถุดิบศักดิ์สิทธิ์ที่พิเศษจนหาที่เปรียบไม่ได้ข้ารู้จักกับดอกไม้สวรรค์คนก่อนในหยุนเมืองเกอใช้เป็นเวลาหลายพันปีเพื่อก่อร่างมนุษย์แต่เฉวียนเกอใช้เวลาเพียง100 ปีเท่านั้น ข้าไม่รู้เพราะเหตุใดผู้อาวุโสถึงทำเช่นนี้ดังนั้นข้าจึงต้องใช้เคล็ดวิชาลับของเผ่าเหยียนซูเพื่อทดสอบ เจ้าเองก็รู้ดีว่าช่องว่างระหว่างตัวเจ้ากับข้ามากกันขนาดไหนแม้ว่าเจ้าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดอกไม้สวรรค์รุ่นก่อนแต่เจ้าถึงกับยอมเสี่ยงต่อความตายและการถูกทำลายจิตวิญญาณเพื่อบุตรของดอกไม้สวรรค์คนก่อนเช่นนี้ เจ้าคิดว่ามันคุ้มค่าแล้วหรือ มารดาของเฉวียนเกออยู่กับข้ามาหลายพันปีและบุตรของนางก็ถือว่าเป็นบุตรของข้าเช่นกันเฉวียนเกอไม่รู้ว่าข้าจะวางแผนลงมือเช่นนี้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรกับนางข้าเป็นคนเดียวที่ลงมือ นายเย่ท่านอาจารย์ไม่ใช่คนแบบนั้น การทำทีละอย่างถือเป็นเรื่องดีเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสเจ้า เฉวียนเกอเจ้าก็มากับข้าด้วยนี่ก็เพื่อให้เจ้าสัมผัสล่วงหน้า ถึงจุดจบของกาลเวลา ว้าวที่นี่คือ สายธารแห่งกาลเวลา สายธารแห่งกาลเวลาที่บรรจบกันดินแดนที่ดอกไม้สวรรค์ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามกลายเป็นความจริง ท่านพี่ฉีเคยกล่าวไว้ว่าผู้ที่สามารถไปถึงสถานที่แห่งนี้ได้นั้นมีพลังมหาศาล ในช่วงชีวิตของเขานั้นใกล้เคียงนิรันดร์แล้วแม้ว่าดอกไม้สวรรค์จะเป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่หาได้ยากแต่สำหรับคนเช่นนี้การเพิ่มอายุขัยก็หาได้มีความหมายอะไรกับเขาเลย ยืดอยู่ตรงนี้ทำให้จิตวิญญาณของข้ากำลังเสื่อมสลายอย่างรวดเร็วนี่คือสายธารแห่งกาลเวลา อย่าแตะต้องมันทุกครั้งที่ส่วนนี้แสดงถึงตัวแทนที่เชื่อมโยงบางอย่างในประวัติศาสตร์สวรรค์และเมื่อสัมผัสแล้วเจ้าจะถูกดูดเข้าไปในอีกโลกหนึ่งอะจริงด้วย ท่านอาจารย์เนื่องจากที่นี่เป็นตัวแทนของสายธารแห่ง ประวัติศาสตร์หากข้าย้อนกลับไปที่นี่ข้าจะได้พบกับบิดามารดาคนก่อนของข้าหรือไม่ ถูกต้องแต่ยังมีตัวเจ้าอีกคนหนึ่งในกาลเวลาก่อนและช่วงเวลานะ และเมื่อช่วงเวลานั้นมาถึงอดีตของเจ้าจะถูกลบออกด้วยกฎแห่งเวลาและคนที่เจ้ารักจะถูกกำจัดออกไปเนื่องจากการมีอยู่ของเจ้าทำให้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเจ้าหายไป เว้นเสียแต่เจ้าจะบรรลุถึงขั้นเดียวกับข้าที่หลุดพ้นจากพันธนาการของกฎแห่งกาลเวลาทันทีที่เจ้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการกระทำของประวัติศาสตร์ในอดีตมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่มิอาจย้อนกลับไปได้หลายครั้ง ศิษย์เข้าใจแล้ว ด้วยระดับการฝึกปรือในตอนนี้ของเจ้า เจ้าไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นานจนเกินไป ถึงเวลาที่ต้องกลับกันแล้ว ท่านอาจารย์นายเย่การเข้าสู่ห้วงเวลาเป็นเวลานานนั้นต้องใช้พลังวิญญาณอย่างมากแต่เจ้าที่เป็นดอกไม้สวรรค์เจ้ามีความสามารถที่สูงมากดังนั้นเจ้าจึงได้รับผลกระทบ เพียงเล็กน้อยแต่สำหรับนางถือได้ว่าแตกต่างกันมากตั้งสติให้มั่นแล้วความเจ็บปวดของเจ้าจะบรรเทาลงในไม่ช้า ตอนนี้เจ้าได้คำตอบที่เจ้าต้องการแล้วหรือยัง ผู้โสสามารถบงการกฎแห่งกาลเวลาได้ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยากได้ดอกไม้สวรรค์ผู้น้อยคิดผิดไป การที่เจ้าสงสัยข้าว่ามีแรงจูงใจซ่อนเร้นในตัวเฉินเกอนั้นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดการได้รับดอกไม้สวรรค์มาย่อมเทียบเท่ากับการมีอายุยืนยาวอย่างไม่ต้องสงสัยตั้งแต่ยุคบรรพกาลผู้คนได้ฝึกปรืออย่างหนักเพื่อบ่มเพาะและพวกเขาได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ แต่สำหรับข้าที่มีชีวิตใกล้เคียงกับนิรันดร์กาลเวลาเป็นสิ่งที่ไร้ค่าที่สุด เป็นเวลา100 ปีที่ข้าได้สั่งสอนเรื่องต่างๆให้เฉินเกอนั่นก็เพราะว่านางเป็นศิษย์ของข้าเป็นธรรมดาที่ข้าต้องรับผิดชอบในการเป็นอาจารย์ที่ดีและมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่านางจะเป็นดอกไม้สวรรค์หรือไม่ท่านอาจารย์ ข้าได้ตอบ ข้อสงสัยของเจ้าแล้วเจ้าบอกว่าตอนนี้ลูกหลานของดอกไม้สวรรค์คนก่อนคือบุตรของเจ้าเฉินเกอยังเด็กและนางไม่เคยสัมผัส และนางยังไม่เคยสัมผัสกับโลกนี้ยังมีหนทางอีกยาวไกลในเส้นทางการฝึกปรือ ในเมื่อเจ้าหวงแหนนางเจ้าควรอยู่เคียงข้างนางและคอยช่วยเหลือนางหลังจากนี้เจ้าค่ะผู้น้อยจะดูแลเฉินเกอเป็นอย่างดีและจะไม่ทำให้ผู้โส และมารดาของนางต้องผิดหวัง ยังไงก็ตามแม้ว่าค่ายกลของดอกไม้สวรรค์คนก่อนจะสามารถยับยั้งการเติบโตของพลังชั่วร้ายในตัวเจ้าได้แต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้ เมื่อศึกในหยุนเมืองเกอครั้งนี้จบลงข้าจะช่วยคลายคำสาปของตระกูลเหยียนซูของเจ้าให้เอง นี่เจ้า ข้าประมุขเหยียนเย่เป็นตัวแทนของตระกูลเหยียนซู271คนขอบคุณสำหรับสิ่งตอบแทนจากผู้อาวุโส เอาล่ะใกล้ได้เวลาแล้วไปเตรียมตัวต้อนรับจากคนข้างนอกกันเถอะเจ้าค่ะ ถึงเวลาแล้วทางเข้าดินแดนลับหยุนเมืองเกอเปิดแล้วตามข้ามาจงคว้าทุกสิ่งทุกอย่างในหยุนเมืองเกอมาให้หมด รับทราบ ฮ่าฮ่าสมบัติและสัตว์อสูรวิญญาณในนั้นล้วนแต่เป็นของข้าดินแดนลับที่เปิดทุกๆ 1,000 ปีข้ามาแล้วลุยกันเลย นี่เป็นเพียงทางเข้าดินแดนลับที่มีสัตว์อสูรในตัวดินแดนหยุนเมืองเกอสัตว์อสูรเหล่านี้มีระดับการฝึกปรือไม่สูงและมักจะต่อสู้กันเองอย่างดีที่สุดพวกมันจะกลายเป็นเพียงเศษทราย เจ้าสร้างรวมพล50คนแบ่งกองกำลังของเจ้าออกเป็นหลายเส้นทางและโค่นล้มพวกมันทั้งหมดขอรับ หยุนเมืองเกอข้ามู่เฉินกลับมาดินแดนแห่งนี้อีกครั้งคราวนี้ข้าจะต้องคว้าดอกไม้สวรรค์มาให้ได้ เกิดอะไรขึ้น ท่านปราชญ์ ดาวตก กระจายกำลังออกไป บัดซบมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ มีคนซุ่มโจมตีพวกข้างั้นหรือ และสัตว์ร้ายในแดนลับหยุนเมิงเกอได้รู้ล่วงหน้าว่าพวกเราจะบุกเข้ามางั้นหรือ พลังของค่ายกลเหล่านี้ไม่ได้แรงมากนัก แต่สำหรับคนที่ขอบเขตต่ำกว่าข้านั้นกลับไม่ใช่ หืม สัตว์อสูรบุก ช่วยด้วย สัตว์อสูรร้ายต่างรวมตัวกันงั้นหรือ ไม่สิ นี่มาแตกต่างจากเมื่อพันปีก่อน เกิดอะไรขึ้นกับหยุนเมืองเกอกันแน่ หยุนเมืองเกอคือบ้านเกิดของเราเพื่อความอยู่รอด ทุกครั้งที่แดนลับหยุนเมืองเกอเปิดเป็นเวลาหลายหมื่นปี มีมนุษย์โลกร้างที่เต็มไปด้วยความโลภและจะบุกเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ พวกมันทั้งเผา ทั้งฆ่า และยังแย่งชิงสมบัติต่างๆของเราไป พวกมันทำชั่วทุกสิ่งทุกอย่าง และปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตในหยุนเมืองเกอราวกับหนอนแมลง ไม่ว่าพวกเจ้าจะมีความคับข้องใจอะไรกันในอดีต แต่การต่อสู้ในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายของหยุนเมืองเกอ พวกเจ้าจะต้องชนะได้เท่านั้น และจะไม่มีความว่ายอมแพ้ จงละทิ้งเรื่องราวในอดีตของพวกเจ้าไว้ก่อน และทุกเผ่าพันธุ์จงร่วมมือกันเพื่อจัดการกับผู้รุกรานไปพร้อมกับข้า ปกป้องหยุนเมืองเกอ